บัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเป็นสีเขียวแบบเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเป็นสีม่วง ตรงนี้พรรคจะเริ่มรณรงค์ยังไงบ้างคะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเกรงว่าจะมีเรื่องของบัตรเสียเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ก็ต้องพยายามหาวิธีการสื่อสารให้ชัดเจนนะครับผมเองผมเพิ่งทราบเมื่อกี้ก่อนลงรถมาเนี่ยว่าบัตรว่าบัตรเป็นสีนี่มันคล้ายคลึงกันไปหน่อย นะครับสีม่วงกับสีเขียวมันคล้ายคลึงกันไปนิดนึง นะครับแต่เราก็มั่นใจว่ามันเป็นกฎกติกาเดียวกันทุกพรรคก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราอยู่บนกฎกติกาเดียวกันมาตรฐานเดียวกันเรามีวิธีการสื่อสารที่ให้พี่น้องแยกแยะถูกนะครับ
หลายฝ่ายกังวลว่ามันอาจจะมีเรื่องของบัตรเสียเพิ่มขึ้นกว่าทุกๆครั้งอันนี้เรากังวลด้วยไหมคะเพราะว่าครั้งนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่กกตเองก็อาจจะยังประชาสัมพันธ์ไม่ดีพอ
อันนี้ไม่ทราบเขาเองเขาเขาก็เพิ่งออก ตรงนี้มานะครับก็ต้องให้ให้โอกาสเข้าประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับแล้วทางเราก็คงเข้าเข้าไปสู่เสริมด้วย นะครับ
ในส่วนของบัตรที่สีมันคล้ายคลึงกันมากมันจะมีส่งผลต่อคะแนนความนิยมของเราในเรื่องของความสับสนของเบอร์หนึ่งเอ้ยขออภัยค่ะของเขตกับของบัญชีรายชื่อนะคะ
ก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นแต่อย่างที่ผมเรียนแล้วมันกฎกฎเดียวกันหมดนะครับทุกพรรคก็กฎกติกาเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็ เราก็มั่นใจครับว่านโยบายดีๆของเราแล้วก็ผู้สมัครที่มีคุณภาพของเรา เรามั่นใจว่าเราจะสามารถ ทำให้พี่น้องมาให้ความสนใจกับตรงนี้เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้การแยกแยะระหว่างบัตรสองสีที่มีความคล้ายคลึงกันเนี่ย สามารถแยกแยะกันได้นะครับต้องมีความ มั่นใจและมีความเชื่อมั่นครับ
ตอนนี้กกตเผยรายชื่อออกมาในส่วนของพรรคการเมืองที่มีการแจ้งเรื่องของการใช้เงินงบประมาณนโยบายเรียบร้อยแล้วมันมีเก้าพรรคค่ะที่ชี้แจงหนึ่งในนั้นคือเพื่อไทยแต่ว่าเพื่อไทยยังติดปัญหาอีกหนึ่งเรื่องก็คือยังชี้แจงไม่ครบตรงนี้เราจะเร่งดำเนินการไหมคะเพื่อให้ครบถ้วน
ผมไม่ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ผมมั่นใจในทีมงานกฎหมายแล้วก็ทีมงานพรรคเศรษฐกิจเพื่อไทย ว่ายังไงเราก็ทำตามกฎนะครับเพราะว่าเรานโยบายเรามีเยอะนโยบายเราค่อนข้างที่จะโดนใจแล้วก็ อาจจะเป็นนโยบายที่มันใหม่หน่อยนะครับอาจจะต้องการการชี้แจงที่ค่อนข้างในเชิงลึกบ้างนะครับก็ขอใจเย็นนิดนึงนะครับมั่นใจครับ
ล่าสุดบัตรพลังประชารัฐพาเพิ่งเปิดตัวเลขออกมาค่ะ จากเดิมที่เคยได้เดือนละสองร้อยสามร้อยล่าสุดเปิดออกมาเป็นเดือนละหนึ่งพันแล้วเขาบอกว่าได้มากกว่าของพรรคเพื่อไทยด้วย
ว้าว ธรรมดาผมก็ไม่ค่อย วิพากษ์วิจารณ์ นโยบายพรรคอื่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้าเพื่อน พี่น้องสื่อมวลชนถามมาผมก็ก็ก็คงต้องตอบนะครับ ของเรานี่คือหนึ่งบาทใช้หมดภายในหกเดือน นะครับแล้วก็ใช้จำกัดพื้นที่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน นะครับเป็นการกระตุ้นครั้งใหญ่ครั้งเดียวนะครับ ส่วนเมื่อกี้นี้ที่ถามมาว่าเดือนละพันบาทใช่ไหมครับสิบสองเดือนใช่ไหมให้มากกว่าเป็นหมื่นสองใช้ทั้งประเทศใช้ที่ไหนก็ได้ ใช่ไหมครับก็เป็นความเชื่อของเขานะครับเราเชื่อว่าเราจะมาช่วยเศรษฐกิจชุมชน นะครับไม่ให้กระจุกตัวของอยู่ในเมืองใหญ่ นะครับก็ยังเป็นลักษณะของการหยอดน้ำข้าวต้ม แต่วันนี้เติมปลาแห้งไปอีกสักนิดนึงนะครับก็คงไม่ได้ มีอะไรหรอกครับก็ฝากพี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินแล้วกันว่านโยบายของใครดีกว่ากัน
ตั้งข้อสัง
นะครับแล้วก็คงก็คงก็คงไม่ขอตอบ เพื่อเป็นการเสียมารยาทกับพรรคอื่นนะครับเขาก็มีความเชื่อมั่นของเขา
คุณเศรษฐา
นะครับผมก็ให้เกียรติเขานะครับแต่ว่าเรื่องของเราเราก็เดินหน้าเผยแพร่นโยบายของเราต่อไป
ทำไมพรรคเราถึงถูกวิจารณ์หนักกว่าพรรคเขา
ก็อันนี้ก็ต้องเป็น หน้าที่ของพี่น้องประชาชน ที่จะต้องตั้งข้อสังเกตเองแล้วกันนะครับของผมชัดเจนครับ
คุณเศรษฐามองว่าคือนโยบาย ให้เงินประชาชนแต่ละพรรคแข่งกันดุเดือดแบบนี้ทั้งที่ยังไม่ถึงวันเลือกตั้งคนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดคือประชาชน เลยไหมคะเพราะว่าเมื่อคำนวณเม็ดเงินของแต่ละพรรคมาแล้ว
ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวนโยบายด้วยเหมือนกันนะครับเม็ดเงินอย่างเดียวไม่ใช่ตัวชี้นำว่า พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์เสมอไป นะครับลักษณะวิธีการที่เราคิดนโยบายในเชิงลึกในเชิงรายละเอียด ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้พี่น้องสามารถ ตัดสินได้เหมือนกันนะครับการที่ให้ครั้งละเล็กครั้งละน้อยหยอดน้ำข้าวต้มเติมปลาแห้งนิดเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่า พี่น้องที่ได้ประชาพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์มากกว่าไม่เสมอไปนะครับ
ค่ะ
ขอให้คิดพิจารณาดีๆนะครับก็ฝากไว้
กระ กระตุ้นระยะยาวกับกระตุ้นระยะสั้น
ใช่ครับ
พรรคเพื่อไทยคำนวณแล้วว่ากระตุ้นระยะสั้นมันมันทำให้เศรษฐกิจฟื้นเร็วได้ดีกว่าใช่ไหมคะ
เรามั่นใจนโยบายของเราเรามั่นใจนโยบายของเราครับก็จะเดินหน้าชี้แจงต่อไปนะครับอาทิตย์หน้าผมก็เดินหน้าลงพื้นที่ ทุกวัน นะครับก็พยายามจะเผยแพร่นโยบายและตอบคำถามที่พี่น้องอาจจะมีแต่ผมคิดว่าไม่มีหรอกครับเพราะว่าของเราชัดเจนครับ หนึ่งหมื่น บาทใช้ภายในหกเดือน นะครับถ้าเกิดจะใช้เดือนแรกหมดเลยก็ได้นะครับภายในสี่กิโลเมตรนะครับแล้วก็แล้วก็จำกัดพื้นที่ นะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับ
มองไหมฮะนโยบายที่ออกมาเหมือนกับเป็นการล้อล้อกันแบบเอาตัวเลขมาสอดรับกันอะไรเงี้ยครับ
ผมให้เกียรติทุกพรรคการเมืองครับไม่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 ขอวิจารณ์ต่อนะครับผมตอบคำถามไปแล้วชัดเจนผมเดินหน้ามีความมั่นใจในนโยบายของเรา นะครับ
ฝากเรื่องการต่อสู้แข่งขันในพื้นที่หน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นที่นี้เองก็ประชาธิปัตย์ก็ครองมาอย่างยาวนาน แล้วเราเพิ่งจะชนะครั้งที่แล้วเพียงแค่หลักร้อยครั้งนี้เราความมั่นใจขนาดไหนคะ
ครับ ก็เมื่อเช้าก็ไปเดินตลาดมานะครับแล้วได้มีการพูดคุยกับ ท่านท่านว่าที่สสทั้งสองท่านมานะครับปัญหาทางด้าน การท่องเที่ยว นะครับซึ่งก็น่าที่จะกลับมาเริ่มมาดีขึ้นนะครับการที่เราจะไปเปิดตลาดการที่จะยกระดับพาสปอร์ตไทย เรื่องของให้มีการสมศักดิ์ศรีในแง่ของการต่างตอบแทนกับประเทศอื่นๆก็น่าจะช่วยการท่องเที่ยวได้ดีขึ้นนะครับผู้นำคนต่อไปนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทีจากพรรคเพื่อไทยเราจะเดินหน้า เจรจาเรื่องการค้าทั้งหมดกับทางทั้งทั่วโลกนะครับส่วนเรื่องการเกษตรกรรมแน่นอนครับเรื่องการประมงเราพูดไปแล้วนะครับก็จะมีการเจรจาแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เรือประมงไทยไม่สามารถออกไป จับสัตว์น้ำได้นะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาเฉพาะของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็คือเรื่องของสับปะรด นะครับเราก็อยากให้สับปะรดมีราคาดีขึ้นนะครับอยากให้พี่น้องมีการปลูก ได้ผลผลิตสูงขึ้นนะครับ กลับไปเรื่องเดิมอีกครับเรื่องของการตลาดเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับเราไม่ได้ไปเจาะจงแต่แค่ตลาดยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาหรือออสเตรเลีย ตลาดใหม่ๆอย่างเช่นตลาด Middle East หรือตลาดแอฟริกาก็เป็นตลาดที่เราให้ความสำคัญอย่างมากเพราะมีประชากรเยอะเป็นประเทศที่มีความต้องการทางอาหารสับปะรดไทยมีคุณภาพสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับ
ท่านครับ
ครับ
ประชาชนรากหญ้าเขาฝากถามมาว่า กระเป๋าเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย ประชาชนจะได้จริงไหมครับ
ถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นะครับทั้งคนทั้งพรรคนะครับเราผลักดันให้เกิดขึ้นได้ครับ
ตอนนี้เหลือเวลา สามสิบ วันก่อนวันเลือกตั้งนะครับ กับเป้าหมายแลนด์สไลด์ สามร้อยสิบ ที่นั่งเรามั่นใจแค่กี่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ผมผมไม่อยากจะไปคาดเดานะครับเราเดินหน้าทีมงานเรานะครับผู้ใหญ่ในพรรควันนี้ก็มีท่านสุริยะอดีตรัฐมนตรีหลาย กระทรวงมาช่วยกันเดินหน้าเผยแพร่นโยบายของเราเรามีความมั่นใจครับว่าถ้าเกิดนโยบายของเราได้ถูก สื่อสารออกไปอย่างถูกต้องครบถ้วน นะครับก็น่าที่จะ มั่นใจครับ นะครับทำเต็มที่ครับ